ผ่านมาหลายปีแล้วนะครับ ที่เราไม่ได้มานอนพักที่อัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม เราได้แค่มาแวะเที่ยวตลาด เที่ยววัด หาร้านอร่อยทานกัน แล้วก็กลับบ้าน เป็นการแวะเที่ยวทางผ่านซะมากกว่า ครั้งนี้จะเป็นการมานอนพักค้างคืนที่อัมพวาในรอบหลายปีเลยนะครับ ไม่ได้มาดูหิ่งห้อย ไม่ได้มาเที่ยวตลาดน้ำ แต่มาร่วมแสดงความยินดีงานแต่งงานของเพื่อน แล้วก็นัดรวมกลุ่มเพื่อนๆเที่ยวกันต่อ ต้องขอบคุณครอบครัววงอนันต์ศักดิ์ด้วยนะครับ ที่จองที่พักและพาทานของอร่อยในพื้นที่แม่กลอง โดยเฉพาะพี่ท็อปสุดหล่อที่ดูแลพวกเราเป็นอย่างดี เพื่อนบางคนนี่ไม่ได้เจอกันนานหลายปีแล้วนะครับ เจอกันแต่ในโลกโซเชียล มาเจอหน้ากันบ้างทำให้รู้สึกดี แค่นั่งเมาส์มอย กินของอร่อยให้หายคิดถึง แค่นี้ก็มีความสุขมากแล้วครับ ประมาณอยู่ที่โรงแรม Riverton นะครับอัมพวา กำลังเดินไปที่ ห้องพัก 1211 บรรยากาศดีฮะ ริมน้ำเลยเนี่ย ออกมาจาก ลิฟต์นะสวยนะครับ นี่ตรงกลางก็มีปลา ดูดิ สวยอะ ตกแต่ง ไม้นะ สไตล์ไม้ สวยงามดูด้วย อ่ะของเรา 1211 อีกเข้ามาในห้องแล้วนะครับ ขวามือก็จะเป็นห้องน้ำแต่นี้มี กาแฟนะชากาแฟ มีไม้แขวนเสื้อให้ นะครับ มีกล่องใส่ของห้องน้ำก็เป็นแบบนี้ฮะ นะครับ ห้องน้ำโปร่ง ที่นอนแบบนี้เลยนะครับ ดูห้องน้ำครับ สามารถนอนเห็นได้นะครับ ชุดทีวี นะครับนี่ระเบียง ก็จะเห็นห้องนะฮะ เดี๋ยวเราเปิดไปดูสิ มะพร้าว ร่มรื่นนะฮะ สวย เป็นโรงแรมที่สวย เราอยู่กันที่โรงแรม Riverton Amphawa นะครับ บรรยากาศดูตกแต่งนะ เป็นโทนไม้นะฮะ ต้นไม้เยอะมากเลยนะครับ ที่โรงแรมนี้ติดริมน้ำด้วยนะ ใครมาก็มาอัมพวาเนี่ยแนะนำเลยครับ โรงแรมดีสวยเลย นี่เราอยู่กันชั้น2นะ นี่ทางเข้า ชั้น1โซนล็อบบี้อยู่ฝั่งนี้นะครับ เราจะเดินมามุมนี้นะฮะ อ๋ออันนี้ก็มีกระจกปิดนะครับ ว่าจะเดินมาสักหน่อย จะเป็นกระจก นี่ติดริมน้ำเดี๋ยวพรุ่งนี้มาตักบาตรกัน กลับมายังโรงแรมแล้วนะฮะ ดูสิ เดี๋ยวเราไปทำบุญใส่บาตรริมน้ำที่อัมพวากันนะครับ อาหารเช้าเปิดแล้วนะครับ เราเดินมาชมกัน น้ำเหมือนจะขึ้นเลยนะ เป็นไงคะ สงบดีนะ
ใช่ดูอันนี้เขาเรียกอะไรต้นจากไหมที่อยู่ริมน้ำอ่ะ
ใช่
เออ
อันนี้เขาเรียกต้นจาก นะ ต้นบ้านริมน้ำดูสิ นี่ป่าจากทั้งหมดเลย มีคนออกกำลังกายอยู่
สาธุสาธุสาธุ
เธอ
คนเคยร่วมงาน การทั้งหลาย ยกตาม คิปะเมวะสมิจตุโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาปฏิภาณโทอติคายุยาสวาโหติยะสายาถูปปา
ตอนนี้ 7:41 แล้วนะครับ พระมา บิณฑบาตตอน 7:30 นะครับ อยู่ที่ริมน้ำ นี่ก็ให้จะเป็นป่าจากนะครับ เช้าๆนี่อากาศดี เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารเช้ากันนะฮะ อาหารเช้ามีหลายอย่างนะ แบ่งเป็นเซกชันนะ กำลังดี
แคมปิ้งใด
ด้วยเหตุและผลที่มีมากมาย ผ่านเข้ามาในความเงียบเหงา แต่ในใจยังมีเรื่องราว แล้วที่ฉัน เธอ เก็บใจไว้ ข้างในจะรักสุดใจ ผ่านเลยไปเนิ่นนาน จะลืมหรือยัง นี้มันนาน
เก็บเอาไว้ ข้างในใจลึกสุดใจ เมื่อวันที่เหงาจับใจ ไม่มีใครฉันยัง ไม่ต้องให้อะไรฉัน เพราะฉันไม่เคยต้องการให้ฉัน อยู่ข้างเธอเรื่อยไป
ได้
ความหมาย ด้วยใจ ไปสาน
แล้วเธอก็เข้ามา เปลี่ยนหัวใจ
ที่เคยอ่อน
และให้มีหวัง คอยคำคืน
ใต้แสงดาว
ให้เธอเป็นดังเจ้าหญิงในใจฉัน
จนแทบไม่ไหวห้ามใจไม่ให้พบเธอ หลับจะนอนก็ยังคงรำเมอ คิดถึงเธอทุกคืนจะได้ทุกวันที่ว่ามันคือเรื่องจริงต่อฉันเลย ทนแทบไม่ไหว Rise in the morning sun I feel your touch in the pouring rain And the moment that you wander far from me, wanna feel you in my arms again. ระหว่างที่มีดาวดวงหนึ่งโคจรในอวกาศ
ใน จากวันนั้นฉันก็มองโลกไม่เหมือนเดิม สิ่งที่สวยงามในชีวิตที่พบเจอ คงไม่เหลือคุณค่าอีกแล้ว ถูกมาแทนด้วยดวงตาคู่นั้นของเธอ ของชีวิตฉันนับต่อจากนี้ ที่จะมีไว้เพื่อเธอเท่านั้น ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของ
ขออยู่ในชีวิต เธอได้ไหม
อยากลืมตาและได้พบเธอจนวันสุดท้าย และเอ็นไปจุมพิษเธอสักล้านครั้ง อยู่กับ
ฉันไปนานๆนะเธอ
นะ แต่ที่รู้คือไม่อยากจะต้องเสียเธอไป ก็ได้แต่ถาม หัวใจไม่เคยได้บอกว่าที่เรามีกันเมื่อก่อน คือฉันรักเธออยู่แล้วหรือเปล่าไม่รู้ หัวใจมันแปลไม่ออกเมื่อเป็นเรื่องเธอ หมายความว่าอย่างไร
ร้องเพลงเรียก
แสงประกายเต็มฟ้า เวลาค่ำคืน
<laughs> ที่นี่มีน้องปลาด้วยนะ ดูปลาคาร์ฟดิ อ้าปากขออาหารอยู่ไหนมาเร็ว ดูหัวดิ หืม เออลูบหัวได้เนี่ย มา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  มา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  เดี๋ยวเราออกเดินทางกันต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ที่ล็อบบี้ ไปนั่งรอที่ล็อบบี้รอชมพู่กัน ชมพู่ทำธุระอยู่นิดนึง เรามากันที่ร้านอาหารเรือนวารีนะครับ เดี๋ยวเราไป หา อาหารทะเลอร่อยๆทานกันนะ ร้านนี้ก็ ยังเป็นๆอยู่นะ โอ้ กุ้งก้ามกรามนะ กุ้งแม่น้ำนะครับ เป็นๆสดๆ
ลองจับให้ดูไหมคะ
กล้าจับไหม <laughs> นี่เป็นอาหารแนะนำนะของร้าน มีของขายด้วยนะ มีขนมด้วยนะ ขนมพื้นเมือง เรือนวารี ตรงข้ามก็เป็นสารสาสน์นะ สวยเลย เนี่ยริมน้ำเลยนะฮะ สะพาน นะฮะเมนูมีหลายอย่าง มันเป็นนั่งบนโป๊ะใช่ไหม
เออเป็นตรงโป๊ะอันนี้มันเป็นโป๊ะปูน แต่ว่า
อืม
แต่มันนิ่งมากเลยนะ
มันนิ่งมันนิ่งเพราะมันใหญ่ไงแต่ถ้าเกิดมีเรือหางยาววิ่งเนี่ย
แต่อย่างว่าญี่ปุ่นเขา
อ่า
sensitive กับเราแน่ๆเขาเป็นคนถูกฝึกมาแบบ
เพื่อนพี่ก็เหมือนกันถ้ามานั่งนะแล้วเขาก็จะรู้สึกแบบ เหมือนจะอ้วกอะ <laughs> เออแต่ถ้าบอกก่อนบอกอ๋อเข้าใจแหละ
อืม น้ำฝรั่งที่นี่อร่อย อันนี้เป็นต้มส้ม
เคยเลี้ยงหลาน
เป็นปลากระพง
เคยเลี้ยงหลาน 16 ปีไม่ไหว
อร่อยอ่ะนัว
ใช่เคยเลี้ยงแล้ว
เป็นไง รสชาติเป็นไงครับ
ชอบที่มันเปรี้ยวถูกใจอ่ะ
อืม
คือมันกลมกล่อมมากอ่ะ
นี่ปลากระพงทอด
ใช่
คือแสดงว่าเขาให้เราทานหนังไปด้วย
ทั้งเกล็ด
เป็นปลาที่มาแล้วถ้าคนรู้ต้องกินหนังไม่ได้กินเนื้อ
อ๋อเกล็ดอร่อย
เกล็ดอร่อยแต่เดี๋ยวจะมีสูตรอีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นปลาที่กินน้ำจิ้มหวาน
อืม อืม
แต่ว่าสูตรของทางร้านเขาจะให้ชิมน้ำจิ้มนู้น
อ๋อ เนื้อผัดหอมกลิ่นกระทะนะมันไม่ได้ร่วนเกินไปอะนะ แต่มันกลิ่นกระทะ
นี่เดี๋ยวสอนวิธีแกะปลานะ
อร่อยดี ยิ่งกินกับ ตัวเนี้ย
ปลาเนี่ยเวลาแกะ
ส้มๆนะ
นี่
คนกรุงเทพมาชอบปักอย่างเงี้ย
อืม
ต้องจำทำอย่างนี้
อ๋อ
เงี้ย
แบบนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่เห็นปะ
อ๋อ
ดูไม่ทันขออีกตัวได้ไหมฮะ
ได้ครับ
<laughs> มีไข่ด้วยดูดิ น่ากินมาก
มันคือส้มตำปลากระพงทอด
อืม นี่ คือแทบจะเป็นเชฟมาแนะนำเองอะ
แต่นี่ไม่ต้องซีเรียสเลยใช้นิ้วได้เลยเขาไม่ถือ
อืม นี่ครับ
โอ้โหอย่างนี้เหรอ
เออ
อืมอร่อย
ลองลอง
อืมกรอบมากเลยครับ
อืม
เนาะ
ไปละ
กรอบ นี่คือตัวนี้
มันต้องมีขิงด้วยนะ
ใช่ต้องมีขิงด้วย
ถ้าไม่มีอ่ะมันขาดมันต้องมีขิงด้วย
อืม
โดนเลยอ่ะเดี๋ยว
อืม อันนี้หนังปลานะหนังปลากับเนื้อปลา หรือวิธีกินนะครับวิธีกินแบบนี้แบบวงอนันต์นะ <laughs> ต้องใส่ขิงกับน้ำจิ้ม
แบบบอกกันนั่น นั่นแหละเราลองกินเลย
อืม โอ้
สั่งไว้ให้ถ่ายรูปจะได้สวย
ใช่แล้วก็ขิงไม่ผ่าครึ่งตัวเลยนะคนกรุงเทพกินอย่างนี้
กรอบไหม
ผ่าทั้งตัวเลยผ่าทั้งตัวเลย
นี่ ปลาทูนี้นุ่มมากเลยนะดูดิ
แล้วต้องมีขิงด้วย ที่เขาพ่อสอนสูตรเลย ให้เอาอันนี้ไอ้นี้ใส่น้ำเกล็ดปลาทอด
เอาเกล็ดมาดิเอาเกล็ดมา
ต้องใส่ขิงด้วยนะ
แล้วอันนี้ต้องทำอะไรไหมพี่ท็อปอันนี้คือกินอย่างนี้เลยใช่ไหม
กิน
อันนี้เป็นเนื้อปูแดดเดียว
แล้วกินแบบนี้สูตรวงอนันต์นะเนี่ย
มันก็จะขับรถไปหัวหินใช่ไหมมันจะขับให้มันลงตรงเนี้ยประมาณเที่ยง
โอ้
แล้วก็ไปหัวหินเสร็จ
ปรุง
บอกพี่เขาไปกินร้านพี่เขาหัวเราะฮือ
ดูมันดิ หมูย่าง ออกหวานๆอร่อยดี
Welcome welcome
เออ เออ
Continue อ่ะ กูไม่ถ่ายนะกูเสียตังค์
<laughs> ฝรั่งอร่อยไหม
อร่อยมากอ่ะมัน
โอเคค่ะ
อืม
เย็นไง
ได้ผงบ๊วยด้วยนะมื้อนี้พี่ท็อปเลี้ยง
อ้าวจริงอ่ะ
จริง
โอ้ยจะรู้อย่างนี้เราสั่งปลาเพิ่มสักตัว เราก็อั้นตั้งนาน
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ
เรานึกว่าจ่ายเองไม่กล้าสั่งรู้งี้สั่งสักตัวดีกว่า
นี่มึงกินแบบไม่กล้าเหรอ
ไม่เกรงใจแล้วนะเนี่ย
นู่นไม่คนไม่กล้าอยู่นู่น
เอาเร็วๆ
<laughs> เอาครับครับ ต้องกินนะอร่อยนะเนี่ย โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ย โอ้ย
โอ้ยโอ้ย อันนี้ดูดิโอ้
โอ้ยสวัสดีครับโอ้ โอเพนเราอยู่กันที่ร้าน The Peach Coffee Roaster นะฮะ ที่สมุทรสงคราม ร้านนี้ เรามากินที่ The Peach นะ นี่อะไร กาแฟมะพร้าวแน่นอน อันนี้ signature
อะไรไม่รู้
กาแฟมะพร้าวโฟมนม
ผมนมอันเนี้ยอัลมอนด์อะไรสักอย่าง
อัลมอนด์บัตเตอร์
ระยะทางในการใช้กรอบนะคะ
เธอจะรู้สึก
กาแฟอะไรเนี่ย
กาแฟมะพร้าว
มีฟองเหรอ
ฟองนมอร่อย
มัน feel แบบเหมือนกาแฟมะพร้าว cold brew มันดีมากตรง
อ๋อ
soft ตรงเนี้ยค่ะตรงฟองนี้ดีมาก
นม
มันแบบไม่หนักจนเกินไป อุ๊ยอร่อยไม่หวานด้วยค่ะ
เอาไว้ที่หู
เป็นไงพี่หลัง
มันหวาน
อร่อย
อร่อย อร่อย
อร่อย
อร่อย
เออ
มันหวานละมุน
อ๋อ
นมวัวหรือนมมะพร้าว
เฮ้ย
มันเป็นไง
ตื่นเต้นไปหน่อย
มันมีเศษคาราเมล
มันเป็นอะไร อะไร
รสมะพร้าวด้วยอ่ะ
อ่ะมีคาราเมล
อ๋อ
แล้วก็
มีกลิ่นคาราเมล
ละมุนหวาน
อ่าไม่ใช่หวานละมุน นี่เป็นอะไรเค้กอะไรเค้ก
เค้กมะพร้าวนะคะ coconut cake นะคะ
อืม
เออก็ sponge ก็ค่อนข้างแน่นนิดหน่อย ต้องลุ้นเอานะว่าแบบอร่อยจริงหรือเปล่า
อ่า อ่า
อ่ะลองเฉพาะตัวเค้กก่อน เค้ก เนื้อแน่นนะครับ เนื้อแน่นแต่แบบไม่ได้แข็งไม่ได้แบบว่าหนักจนเกินไป แล้วก็ไม่หวานเกิน
อืม หอมมะพร้าวปะ
อืม มะพร้าวใช้มะพร้าวแบบมะพร้าวน้ำหอม
อืม
ก็เลยโอเคไม่ได้ใช้มะพร้าวแก่ ทำได้ดีเลยค่ะแล้วก็ไม่เละจนเกินไปดีดีเลยล่ะ
อืม อืม
หน้าแดงมาก เชี่ยเชี่ย
ธรรมชาติ
เหมือนกินอยู่ใต้ถุนบ้าน
ก็คุณบอกอยากกินอะโวคาโดไม่ใช่เหรอ
อะไร
นี่ไง
ขอบคุณ ดูเนี่ย
เออไอ้ตัวโอบหลังด้วย
โอ้ยยังไงไหนไหนไหนตาปิ๊งปิ๊งยังไง
เออ เออ อันนี้ไอติมมะพร้าว
แล้ว อ๋อ
เป็นไง ดีปะ
อร่อยมาก
อร่อยมากโอ้โห
อร่อยมากมันเป็นทอฟฟี่เขียวด้วยพี่ป้อน
อืมเอาเลยเอาเลยมันเข้มข้นนะหวาน มีความขม
อันนี้ไม่มีอะไรไอติมเหมือนตัวนะอร่อย
อืม
อ้าวน่ารักไหมล่ะ
<laughs>
ป้าไปทำงานดีกว่า ป้าไปทำงาน ป้าไปทำงานดีกว่า แต่ให้อยากรีวิวมากเลย นุ่มมาก ไม่มีความกรอบเลย
มี
อืม
โอ้ ยังจำชื่อไม่ได้
โอ้ โอ้เชาะ ปอนนะจมโอ้ยนะชม อ่ะ
หามากเลยยึดน้ำป้อนเข้าปากตัวเองเลย
โอ้ย
ขอบคุณนะคะ
โอ้ได้ โอ้ย เรามาดู รถไฟแม่กลองนะตลาดร่มหุบเรามาจอดรถที่หน้าวัดเพชรนะฮะ วัดเพชรตรงนี้ จอดตรงนี้ มีลานจอดอยู่นะใครมาก็มาวัดเพชรหลวงพ่อบ้านแหลมได้เลย แล้วก็เดินไป ตลาดร่มหุบอยู่นู่น แดดดีเรากำลังเดินไป ตลาดร่มหุบนะครับรถไฟมาใกล้จะมาแล้ว เรามาในช่วงใกล้บ่าย 2 โมงฮะ ไอ้บ่าย 2 โมงครึ่งนะ ตอนนี้เหลือ5 นาทีรถไฟจะมาแล้ว รถไฟใกล้จะมาแล้วนะฮะ คนเยอะเลยนะ เราอยู่ที่สถานีแม่กลองนะ เดี๋ยวเราจะเดิน ไปดูรถไฟที่นี่ก็มีของขายเยอะนะ ของขาย อยู่หลังรถไฟเลยนะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดแล้วนะคะก็เดี๋ยวรถไฟกำลังจะมาละ
เดี๋ยวรถไฟมาก็จะ
พอรถไฟมาแล้วเขาก็จะหุบร่มกันเลยค่ะ
นี่ครับนี่ ครับก็มีเส้นสีแดง เดี๋ยวเก็บหลังเส้นสีแดงนะ ตรงเนี้ยตรงเลดไลน์เขาก็จะเก็บ เข้าไป เนี่ยเราเดิน รถไฟมาเลทนะตอนนี้บ่าย 2:31แล้วก็มาบ่าย 2:50นะฮะตอนนี้ยังเดินเล่นได้ เนี่ยเป็นตลาดเลยฮะ นี่ขายของ ผลไม้ ต่างๆห้องน้ำ5 บาทใครมาปวดฉี่ก็ได้นะ มีของสดนะของแห้ง จำหน่ายมีปลาด้วยนะ นักท่องเที่ยวเยอะมากนะฮะ น้ำผลไม้ปั่นนะ เราเดินมา เข้ามาเยอะแล้วเหมือนกัน มีของฝากของแบบที่ชาวต่างชาติชอบเยอะเลยนะ ทั้งสารทั้งเนี่ยมี สบู่แกะสลักด้วยนะครับ มีเยอะเลย นักท่องเที่ยวเยอะ ของฝากเยอะเลย เราอยู่ที่รถไฟตลาดร่มหุบนะครับ แดดดีเลยนะ โอ้ย so cute น่ารักมากเลยอ่ะเอ้ยอ้วนตุ๊บเลยน้อง ชื่ออะไรอ่ะรู้ไหม ขนุน เออ ขนุนเนี่ย โอ้ยลูกขนุนเนี่ยกลมเหมือนลูกขนุนนี่เองเออขนุน
ตาแฉะจากขนุน
ขนุน ดูดิกลมบล็อกเหมือนขนุนเลย เออ ก็เดินมาเรื่อยๆนะ ดูพื้นเนี่ยพื้นเริ่มแตก เขาเคยปรับปรุงมาแล้วรอบหนึ่งหลายรอบแล้วมั้ง เราอยู่กันเกือบสุดแล้วล่ะเราเดินมาเดี๋ยว ลมก็จะหุบหมดนะ ตื่นเต้นไหม
ไม่เคยเห็นก็ต้องตื่นเต้นค่ะ
เขาเพิ่งเคยมาครั้งแรกไง ผมมาหลายครั้งแล้ว เดี๋ยวลมก็จะเก็บนะฮะ คน มาแล้วได้ยินเสียงประกาศมาแล้วนะ รถไฟมาเขาเริ่มเก็บแล้วนะครับ ครับเดี๋ยว ดูต้องเก็บของกันแล้วนะครับ ต้องอยู่ให้หลังแนวสีแดงนะจะมีเส้นสีแดงไว้บอก เนี่ยหุบร่มมาแล้วนะฮะ เริ่มหุบร่มแล้วดู หุบร่มแล้ว รถไฟใกล้จะมาแล้วนะเดี๋ยวมาลมหุบกันหมดแล้วนะฮะ นี่เริ่มชิดหมดแล้วนะฮะเสียงรถไฟมาแล้วนะฮะ โน่นมาแล้วนะครับโผล่มาแล้วรถไฟโผล่มาแล้ว อ้าวรถ โน่นมาแล้วรถไฟมาแล้ว มาแล้วรถไฟมาแล้วดูดิ รถไฟมาแล้วนะ นี่ ไกลมากเลยเนี่ย ดูดิ บ๊ายบาย บ๊ายบา ย บ๊ายบาย หมดแล้วนะฮะ มาแล้ว เรากำลังเดินหลังรถไฟนะ รถไฟไปแล้ว เราเดินกันหลังรถไฟนะ พอรถไฟผ่านนะครับ ร่มก็จะหุบเหมือนเดิม นะฮะ ต่อรถไฟแล้วต่อรถไฟแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย
อุ้ย อ๋อ
บ๊ายบาย โอ้ย เสื้อเข้ากับ นี่เราเดินย้อนกลับมาอีกแล้วนะครับ เขาก็จะวางของขาย อีก รถไฟเป็นยังไงตะกี้ปูนปูนไหมปู
ใหญ่ไหมใหญ่ไหม
น ปู
ใหญ่ขนาดไหน
น <laughs> มี ที่นั่งด้วยนะ20 บาท ดูรถไฟเนี่ย ของไม่แพงเท่าไหร่นะมีเป็นแพ็คแบบเล็กๆ20 บาท25 บาทก็มีนะครับ สวัสดี ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้เจอกัน โอ้ย เดี๋ยวต้องไป <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย กดติดตามแล้วไปเที่ยวด้วยกันนะครับ